คลิปนี้อาจจะไม่มี intro นะครับผม โอเค สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ <coughs> อันนี้คือเสียงพากย์จากไมโครโฟนมือถือนะครับ เนื่องจาก เอ่อไมค์นะครับถูกปิด ในคลิปนะครับ ตอนอัดคลิปคือไมค์มันถูกปิดนะครับ อ่ะ นะครับ ผมได้ซื้อบ้านใหม่มานะ ก็ประมาณนี้นะ อันนี้ก็กลับบ้านเดิมนะ ก็คือกลับไป คฤหาสน์เดิมแหละนะครับ โอเค อันนี้คือแต่งตัวนะครับ ก็ผมเพิ่งจัดมา นี่เหมือน ตอนเราตายแล้วนะ มีเงาดำๆนะ อ่ะ อันนี้นะ เหมือน อ๋อ เห็นตั้งตัวละคร ตัวละคร ตอนอยู่คฤหาสน์ เป็นจะเป็นผู้รอดชีวิตหรือ hunter ได้นะครับ โอเค มาเดี๋ยวเรามาเริ่มเกมเลยนะ เป็น เอ่อผู้รอดชีวิตกันนะ อันใดก็ได้ นี่นะ อ่ะ เล่นอะไร จริงผมว่าจะเล่นไอ้ hunter นะ ผมว่า เดี๋ยวเล่นอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ก็เริ่มเลยนะครับ อันนี้คือโหมดแมทช์นะครับผม อ่ะ ผมไปเปลี่ยนชื่อมาว่าอะไรไม่รู้นะ โอเคผมจะเปลี่ยน ก็เปลี่ยนไปงั้นแหละนะครับ ไม่มีเลย แค่ ตั้งมั่วนะตั้งมั่ว เปลี่ยนมั่วนะครับ <laughs> จึง อ่ะโอเคใช่ไหมนะ ก็เดี๋ยวแบบโรงงานผลิตอาวุธนะ ก็ดูตรง ตรงมุมล่างขวาเลยนะครับ พร้อม โอเค มาเลย โอเค รอมันแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค มันจะโหลดอันนิดนึงนะ ก็โอเคนะแต่ละ อยู่กับโรงงานผลิตอาวุธนะครับ hunter เป็นตัวอะไรไม่รู้นะ มโอเค นะครับ ก็ เล่นเนาะเล่นกันเลย คือจริงๆนะครับคือ คือหลังจากที่ผมอัดคลิปมาแล้วเนี่ย แล้วก็ มาพากย์เสียงตอนนี้ คือ เฮ้ยหลัง คือตอนหลังไมค์หลังอัดคลิปเสร็จนะครับผม แล้ว แล้วแล้วผมก็เพิ่งเห็นนะครับ เริ่มวันนี้นะครับผม วันเนี้ย คน ซึ่ง คนที่เล่น hunter สิคน คนที่เล่นตัวละคร hunter มากที่สุด ไม่สิ เอออะไรวะ คนที่ คนที่เป็น hunter แล้ว ใช้ตัวละครไหนมากที่สุดในวันนี้นะคำตอบก็คือไอไอเจ้าตัวปลาหมึกนั่นเองอะ ก็ ไอไออสูรกายอะไรล่ะผมจำไม่ได้แล้วจำชื่อมันไม่ได้นะ ถามว่าผมรู้ได้ไงเพราะว่าผมอัดคลิปมาแล้วตอนนี้มันมันโดนปิดไงเลยต้องมาพากย์เอา ซึ่งผมก็เล่น กับ เออ อะไรกะมาแล้วนะฮะ ซึ่ง ซึ่งผมไปดูมานะมันมี skill หนวดเว้ย คือปล่อยหนวดมาถ้า ถ้าแบบไอ hunter มันอยู่ใกล้ๆอ่ะถ้าแบบ เอ ไอ hunter มันอยู่ใกล้เออ นั่นแหละแล้วมันโจมตีอ่ะมันจะช่วยล้ม มาโจมตีเว้ยไอไอหนวดอ่ะ ซึ่งมันเกลียดมันมาก คือมันรู้อย่างเงี้ยคือแบบ มันไม่รู้แบบ ถ้าผม ดูหนวดหมึกแล้ว ผม ผมจะกินข้าวไม่ลงนะเนี่ยเนี่ยเห็นไหม โอ้ มันมีปุ่มไม่ชอบคนแบบเล่น hunter ตอนเนี้ยงั้นผมจะขอตัดส่วนนี้ไปนะ อ่าแล้วคราวนี้นะครับผมมา อันนี้นะครับคือฉากที่ผมตัดไปเมื่อกี้คือ ผมไปเล่นมาเอ้ย คือ ผมแอบโยนเกมมาเนี่ย คุณไม่ควรทำนะฮะ เนี่ยอาจจะถูกลดคะแนนความประพฤติได้นะครับ โอเค นะครับ อืม ทำไมทำไมเอฟเฟกต์เสียงมัน ก็เปิดเออโอเคนะ ซึ่งรอบนี้นะ เราจะเล่นเราจะเล่นเป็น hunter บ้างนะครับเพราะว่าเราเล่นเออเราชุมเยอะแล้วเนาะเพราะเล่นสวายมาเยอะแล้ว เราก็จะเล่น hunter บ้างนะครับ โอเคนะครับมาแล้ว รอบนี้นะครับ ที่พวกรู้นะก็คือไอตัวนี้นะ มันชื่ออสูรกายผู้กัดกินนะครับ กดไป ซึ่งมันก็คือปลาหมึกนั่นแหละ สถานการณ์ที่กัน เพื่อตัวปลาหมึกนี้นะ ซึ่งถามว่าทำไมผมต้องเล่นด้วย ผม ผมกลัวหนวดหมึกไม่ใช่เหรอ แล้วแถมหนวดหมึกมันจะมันจะสปอนเองด้วย ก็เพราะว่าผมไม่อยากเล่นนะ คือแบบมัน มันล่าง่ายไม่ใช่มันมันไล่ล่าง่ายขนาดนั้นเลย ถ้าทำไมทุกคนชอบเล่นกันนะ ซึ่ง skill การโจมตีน่ะ จะเป็นรูปหนวดหมึก เป็นรูป question mark กลับด้านแทนนะ แล้วก็มีจุดอยู่ข้างล่าง เครื่องถอดรหัสไม่มีใครปั่นเนาะ โอเค อ่ะ ครับ เอามาข้ามเลย โอเค ครับ หาคนหาคน โอเคนะครับ เออ โอเค ครับ อ่ะใช้เงี้ยหูฟังเลยนะครับ นั่นไงว่าแล้วแสงแดง โอ้โอเคจะสบายแล้ว มานี่เลย ไม่ด้านปั่นมากเลย โอเค ตัวไว้เลย มาดิ เดี๋ยวนี้ไปไหน มานี่โอ๊ย ไม่โดน เห็นไหมเนี่ย เฮ้ยมานี่ มานี่ ตัวยิงซวย เนี่ยเห็นไหมมันจะสปอนเองไงไอ้หนวด เรื่อง skill หนวดนะครับหลังจากที่ผมดูมาหลังไมค์เนาะ เอ้าผมดูยังไงนะว่า ว่าผมอ่ะเสร็จแล้วครับก็มาพากย์นะเพราะว่า พากย์แล้วมันงาน แล้ว มันนั้น มันมือ แล้วผมจะพากย์ให้คนดูกันนะพากย์ มานี่เลยนะ มานี่ มาหาฉัน มา มาเนี่ย เฮ้ย ว่าจะหนีฉันได้เหรอ อ่า อยู่ไหนวะ เฮ้ย ดึงเลยเนี่ยฟังแม่งเลย <laughs> โอ้มันอยู่นั่นเหรอ ได้เดี๋ยวไป นั่งรอ ได้เลย มันมันจะมีอะไรมานะเฮ้ยไม่ มานี่อยู่นี้นะ ไอ้ อ๋อ เออ เออนี่อยู่นี้ แกต้องมา ต้องการอะไรจากที่นี่ ตัวตายตัวแทนไงเรา เฮ้ยวันนี้ อืมอีอยู่นี้ อย่าวาง ฮ่า ดี อืม ไปหาคนอื่นดีกว่า อืม เฮ้ อื่นไป อันว่าผมจะพากผมจะพากแบบนี้กว่าจะจบคลิปเลยนะฮะ โอเค เอาว่าผมจะพากอย่างนี้ไปเลยนะโอเค เฮ้ยอยู่ไหนกันเฮ้ยอะไรวะเนี่ย ยังไม่กอดได้ง่ายดิ โอ้ยเวน เฮ้ยมันเหมือนมีคนช่วยนะ ไปเลย ไม่น่าออกจากเก้าอี้เลย ไม่งั้นมีคนช่วย เออ โอเค มีคนปั่น หนึ่งเครื่องที่เหลือมันต้องไปตรงนั้นแน่เลย อืม โอเค มาเลย นี่ไงใช่ไหมตัวนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้ มาที่อย่างนี้นะ นี่ของฟัง เออ อยู่ไหนกัน อ้าว เออ พวกแกจะไม่ ไม่รู้เลย มาที่นี่นะ อืม อ้า ไหน นั่นดู มานี่นะ โอเคนั่งไปอย่างนั้นฉันจะเฝ้า เนี่ย เฮ้ยไอ้นี่นี่มันจะไปช่วยคนที่ถูกมา คนที่ คนที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ใช่ไหมใช่นอน ขอบคุณนะ <laughs> ขอบคุณบ้าอะไรล่ะ มันจะต้องตาย เออต้องการอะไรจากที่นี่ ตัวตายตัวแทนไงเรา เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ดีมาก อุ้ยแหลก ไอ้ปะต่ออะไรแหลก อย่ามานี่เนี่ย นั่งไปซะ อันนี้ก็เฝ้า แหลก แอปตัดต่อไว้แหละแหลก โอเค อืม แอปตัดต่อเลยชิบหาย โอเค เฮ้ยมันจะไปแล้วเยี่ยม เอ้ยแม่ง <laughs> ตายหนึ่งคนแล้วเว้ย <laughs> อ่านี่ ไอ้อะไรเนี่ย มาที่อยู่นี้ มา มาหาฉัน โอเคนะครับกลับมาปกติเถอะนะครับ โอเคมา เออ ผมก็พากมาหลายนาที ใช่ปะ เออ ผมพากได้บูบี้แบบนึง หาจรวดหาเก้าอี้ก่อน โอเค นั่งจับนั่งไปเลยนะครับ โอเค เยี่ยมนะครับผม ก็ นะ รอดบางส่วนนะครับเสมอนะครับผมกำจัดได้สองคน คือถ้าเรากำจัดได้สองคนอ่ะจะได้เสมอนะครับ แต่ถ้าเรากำจัดได้น้อยกว่าสองคนคือแพ้นะถ้าเรากำจัดได้มากกว่าสองคนคือชนะนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ก็ เออนะครับ ก็ เออนะครับ ก็เป็นประมาณนี้เนาะ โอเค นะครับ มันมีปุ่มหนีอยู่ในกันนะค่านะครับ มันเราไม่เปิดว่ะ นี่นะสุลกายพวกกัดกิน มันชื่อหนวดเพื่อช่วยเล็งเป้านะครับ เหมือนเหมือนเขาให้กดปิดเอาไว้นะ ที่ปากมือนะ อะไรนะครับ ก็มันให้ไม่ให้ตั้งค่าเลยกว่า โอเค นะครับ ก็เดี๋ยวช่างมันนะ เออนะครับ ก็ งั้น โอเคนะครับงั้นก็ ไปรับของ นะครับงั้นก็ส่วนวันนี้นะครับผมก็ นะครับมาสิ ก็ส่วนวันนี้ <laughs> ยังยังว่ามันไม่รู้ว่ามันจบคลิปตอนตอนไหนเพราะว่า มันภาคทีหลังครับ ผมภาพมายาร้านค้า เดี๋ยวพาทัวร์บ้านใหม่ของผมดีกว่านะที่ซื้อมา เออหนึ่งพันจิ๊กซอว์นะครับ โอเค นั่นก็จะประมาณนี้เนาะ ก็มีฟีเจอร์เพิ่มเติมนะครับ หันได้นะครับผมหันได้อันนี้ไม่ใช่รอบทีมนะ โอเค ก็ ครับ งั้นก็ เอาหน่อย จริงๆผมก็เพิ่งมาพากย์อะนะว่ามันโดนปิดนะ ก็ ถ้าคลิปไหนมีการ เออมีเสียงไม่มีเสียงไม่ดีนะครับหรือมีเสียงที่แบบ เออเนี่ยช่างมัน ก็ขอไปนะครับเพราะว่าเนื่องจากไมค์โดนปิดเราก็ผมก็ต้องมาพากย์ใหม่นะ โอเคนะงั้นก็ขอลาไปก่อนนะครับส่วนนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย